เลือกตั้งกันมาแล้วถามจริงๆพวกเธอถูกหวยกันมาเปล่า
เฮ้ยเขาไปเลือกตั้งไม่ได้ไปซื้อหวย
แต่ก็คล้ายๆกันเหมือนกันนะคะ ก่อนหวยออกคนก็จะเคลิ้มฝัน ก่อนเลือกตั้งก็คงเหมือนกันนั่นแหละค่ะ เคลิบเคลิ้มเลยกับนโยบายพรรค
ทีนี้มาดูกันว่าถ้าเกิดว่าเอาทุกนโยบายของทุกพรรคแล้วก็มาทำได้จริงโอ้โห คนไทยเนี่ยยังก็ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งเลยนะพวกเธอว่าไหม
เงามันมีอะไรบ้างอ่ะ
อ่ะเริ่มจากอย่างนี้ก็แล้วกันสูบกัญชาเสรี โสเพณีถูกต้อง
อ๋อ
มีบ่อนและซ่องบนดิน
อุ้ยเออใช่ใช่ใช่แถมยังได้เงินดิจิตอลด้วยนะคนละ10,000ค่าแรงขั้นต่ำ600จบปริญญาตรีเงินเดือนเริ่มต้นที่25,000เลย
อ๋อใช่ค่ะ พออายุ60ปีได้เงิน3,000 70ปีก็ได้4,000 80นะคะ ได้ตั้ง5,000นะคะ
ยังไม่พอ <laughs> พักหนี้3 ปี
โอ้
ค่าไฟลดลงค่าน้ำมันลดลงค่าครองชีพลดลง
เออใช่นี่แถมนะยังมีรถไฟฟ้าทุกจังหวัดด้วยน้ำประปาก็ดื่มได้อินเทอร์เน็ตฟรีเรียนก็ฟรีโอ้ยรักษาคนไข้ก็ฟรีด้วย
โอ้โหเคลิ้มเคลิ้ม
โอ้ใช่ค่ะ การท่องเที่ยว การเกษตร การประมง เศรษฐกิจเนี้ยบูมเชียวนะคะ เทคโนโลยีก็ล้ำสมัย ไม่ต้องเกณฑ์ทหาร ที่สำคัญตำรวจอยู่ข้างประชาชนค่ะ
โอ้ยเลิกคิดที่จะย้ายประเทศเถอะหันมาช่วยกันทำให้ทุกพรรคเนี่ยนะ ได้มาเป็นผู้แทนทั้งหมดเลยแต่ เสียใจด้วยเพราะพวกเรากากันไปหมดแล้ว
เออใช่ใช่ใช่
อืม ไม่ทันแล้วล่ะค่ะ เอาไว้รอบหน้าก็แล้วกันนะคะ
หรือเรียกว่าเอาไว้งวดหน้าก็ได้
โอ้ โอ้ยเสียดายมากเฮ้อ